สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่เดียนะคะ ในช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในการติวข้อสอบ O-NET
สำหรับ อี พี นี้นะคะก็จะเป็นการเขียนตอบนะคะ แบบเขียนตอบหรือว่าแบบอัตนัยนะคะ พี่ก็จะทำเป็นแบบแนวทางในการเขียนตอบมานั่นเองนะคะ ก็ยังอยู่ที่ข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันนะคะว่ามีกี่ข้อแล้วแต่ละข้อเขาให้เราทำอะไรบ้างนะคะ สำหรับข้อสอบแบบอัตนัยนะคะ ก็จะมีข้อที่ สามสิบสาม นะคะเขาให้เราเขียนเรื่องจากภาพด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัดไม่ต้องตั้งชื่อเรื่อง ไม่เขียนเป็นบทร้อยกรอง ไม่ใช้คำย่อและไม่ใช้คำทับศัพท์นะคะ ใช้ภาษาไทยมาตรฐานหรือว่าภาษาไทยกลางเท่านั้น ความยาว สี่ถึงเจ็ด บรรทัดนะคะ ถ้าเขียนเกิน เจ็ด บรรทัดจะตรวจถึงบรรทัดที่ เจ็ด เท่านั้น ก็คือถ้าเราเขียนไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราให้จบแค่ เจ็ด บรรทัดก็พอนะคะ หลักการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ง่ายๆเลยก็คือเราต้องไปพิจารณาภาพนะคะ ที่เขาให้มาก็คือภาพที่เราเห็นเนี่ยนะคะว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ แล้วเราก็เขียนแยกออกมาเป็นส่วนๆนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็เขียนแยกออกมาเป็นอาจจะเป็นโฟกัสที่คนก่อนนะคะ ก็เขียนแยกออกมาเป็นใครอ่ะใคร เรามีเราเห็นใครบ้างคะ เราก็เห็นอันนี้น่าจะเป็นครูใช่ไหมคะ อีกสามคนน่าจะเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ เราก็เขียนเป็นครูกับนักเรียนนะคะ แล้วก็แยกออกไปอีกนะคะ ก็คืออีกหัวข้อหนึ่งเลยก็จะกลายเป็นทำอะไร เราก็ทำไปนะคะ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็นำมาเขียนเชื่อมกันให้มันเป็นเรื่องนะคะ อันนี้เขาทำอะไรกันคะ เขาไปน่าจะปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ เพราะว่าแบบนี่อันนี้ต้นไม้ที่แห้งแล้งใช่ไหมคะ แต่ว่าในการจินตนาการของเด็กชายคนนี้เนี่ยเขาก็แบบเออปลูกต้นไม้แล้วมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ นี่ก็ต้องไปปลูกต้นไม้นะคะ ที่ไหน อ่า ที่ไหน ที่ไหนในความในที่นี้นะคะ เราก็อาจจะจินตนาการเอาเองว่าอาจจะเป็นป่านั่นป่านี่ป่าโน่น หรือว่าอาจจะเป็นป่าหลังโรงเรียนก็ได้นะคะ ป่าหลังโรงเรียน พอเราได้ที่ไหนนะคะ ก็จะมีอีกคำถามหนึ่งว่าเมื่อไร เมื่อไรอาจจะมองเป็นแบบว่าต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้ที่เขาแบบตายแล้วก็เพราะอะไรคะ เพราะไม่มีน้ำกินใช่ไหมคะ ก็อาจจะเป็นตอนแห้งแล้งอย่างนี้นะคะ เมื่อไหร่ก็ตอนแบบตอนฤดูแล้งหรือว่าฤดูร้อนนะคะ หรือว่าตอนที่ฝนไม่ตกนั่นเองนะคะ อย่างไรอย่างไรเนี่ยก็เป็นแบบว่าเหมือนมาขยายคำว่าทำอะไรของเรานะคะ เขาทำอะไรเขาปลูกต้นไม้ปลูกอย่างไรก็ปลูกต้นเล็กๆหวังจะให้โตหรือว่าปลูกแบบปลูกเองดูแลเองรดน้ำเองแบบนี้นะคะ นี่นะคะพอเราได้นะคะคำที่เราแบบว่าดูจากรูปแล้วเรานำมาเขียนเป็นคำๆนะคะ เราก็จะนำข้อความสำคัญเนี่ยมาเขียนนะคะ ให้มีเรื่องราวเป็นเรื่องราวนะคะ ที่สอดคล้องกับรูปภาพนะคะ ที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยน้องๆนะคะ อย่าลืมนำคำเชื่อมมาใช้เพื่อให้เป็นเรื่องราวที่สละสลวยด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะคำเชื่อมก็แบบคำสันธานต่างๆนั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่พี่เขียนมากันดีกว่าค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่พี่ลองเขียนมาให้นะคะ เป็นเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ที่พี่เขียนมาให้เนาะอ่ะไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่พี่เขียนมาให้ก็มีใจความว่า วันนี้คุณครูประจำชั้นป หก บอกกับพวกเราว่าจะพาไปปลูกต้นไม้ ซึ่งทางโรงเรียนได้รับบริจาคมาจากเกษตรกรเกษตรอำเภอ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ทนต่อความแล้ง คุณครูบอกว่าโรงเรียนของเราตั้งอยู่ในเขตพื้นที่แห้งแล้ง พอถึงฤดูร้อนน้ำในคลองก็แห้งขอด ต้นไม้ก็แห้งตาย เพราะไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยง แต่นักเรียนทุกคนสามารถช่วยได้โดยการปลูกป่ามาทดแทน คุณครูจึงให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนปลูกต้นไม้คนละหนึ่งต้น มอบหมายให้ดูแลรักษาอย่างเต็มความสามารถเพื่อให้ต้นไม้เติบโต ผมคิดว่าถ้าคุณครูให้ปลูกต้นไม้อย่างนี้ทุกๆปี อีกไม่นานโรงเรียนของเราก็จะร่มรื่นที่สำคัญฝนจะตกตามฤดูกาล ชาวบ้านจะมีน้ำกินน้ำใช้ พวกเราในชุมชนก็จะอยู่อย่างมีความสุข อ่า น้องๆคะสังเกตไหมคะว่าทำไมพี่ถึงใช้คำว่าผม พี่ใช้คำว่าผมนะคะ เพราะว่าอะไร สังเกตนะคะจากเด็กชายคนนี้เนี่ย เห็นไหมคะว่าเด็กชายคนนี้เขากำลังจินตนาการว่าหลังจากที่เขาเนี่ยปลูกต้นไม้ก็จะแบบมีต้นไม้เติบโตขึ้นอย่างมากมาย ทำให้แบบว่าป่าอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะคะ พี่จึงใช้คำว่าผมนั่นเองนะคะ สำหรับข้อนี้น้องๆก็ลองเขียนดูนะคะ ต่อไปเราไปกันที่ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามสิบสี่ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เขาบอกว่าจงสรุปใจความสำคัญ จงสรุปใจความสำคัญของบทอ่านต่อไปนี้ เขียนด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด โดยใช้ภาษาไทยมาตรฐาน ภาษาไทยกลางนะคะ ความยาวไม่เกินสามบรรทัดนั่นเองนะคะ เรื่องที่เขาให้มานะคะ ก็มีอยู่ว่า อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะคะ เกษตรกรคนหนึ่งเปิดเผยว่าตนและภรรยาได้เช่าที่ดินจำนวน ยี่สิบสี่ ไร่ เพื่อใช้ทำสวนผัก โดยลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานมาหลายครั้ง กระทั่งได้ลงมือปลูกผักหลายชนิดสลับสับเปลี่ยนกันไป อาทิ มะระ พริก มะเขือ แตงกวา มะเขือเทศ จนมีรายได้ดี คือประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน ขึ้นอยู่กับราคาผักในตลาด เขาบอกว่าในการปลูกผักนั้นผมใช้ระบบน้ำหยดทำให้ลดการใช้น้ำลดต้นทุนรายจ่ายได้มากและมีผลผลิตเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเสริมด้วยคือใช้ขวดน้ำพลาสติกเจาะรูสองด้านใส่น้ำไว้ในขวดแล้วแขวนไว้ในแปลงเพื่อดักจับแมลงวันทอง แล้วก็ยังได้ผลิตน้ำหมักชีวภาพโดยลองผิดลองถูกด้วยตนเองไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเลยที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือพวกเราทำกันเองในครอบครัวไม่มีการจ้างคนช่วยเขากล่าว และเขาก็มีอีกย่อหน้าหนึ่งนะคะเขาบอกว่าสิ่งที่เขาภูมิใจที่สุดคือมีรายได้จนสามารถเลี้ยงดูครอบครัวให้มีความสุขและสามารถส่งลูกให้ได้รับการศึกษาขั้นสูงตอนนี้ลูกเรียนลูกเรียนจบปริญญาตรีแล้วสองคนคนโตจบด้านสาธารณสุข คนกลางเป็นวิศวกรส่วนคนเล็กกำลังเรียนอยู่การบินพาณิชย์นี่คือตัวอย่างของความสำเร็จที่น่าชื่นชมของชาวสวนธรรมดาคนหนึ่ง นี่นะคะเรื่องก็ยาวมากๆเลยแต่ว่าเขาเนี่ยให้เราสรุปเอาแค่ใจความสำคัญเท่านั้นนะคะความยาวก็คือไม่เกินสามบรรทัดนะคะ ไม่เกินสามบรรทัด อ่าสำหรับการสรุปใจความนั้นนะคะสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเริ่มต้นเหมือนกับการเขียนเรื่องจากภาพนะคะนั่นก็คือการ เขียนแยกออกมาก่อนนะคะว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไรนะคะจากนั้นก็นำมาเขียนปฏิปต่อกันนะคะโดยใช้คำเชื่อมหรือว่าคำสันธานด้วยนั่นเองนะคะ อย่างแรกเลยนะคะที่เราต้องหาก็คือเราหาว่าใคร อ่ะ ใครล่ะใคร ในเรื่องก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าคือเกษตรกรเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเป็น เกษตรกรนะคะ ในการเขียนย่อความไอ้สรุปใจความสำคัญนะคะน้องๆจะต้องไม่เอาพวกพลความนะคะหรือว่าคำที่แบบเป็นยกตัวอย่างหรือว่าอะไรที่แบบเป็นจำนวนยิบย่อยนะคะเอามาแค่ใจความสำคัญเท่านั้นนะคะใครอาจจะได้ใครแล้วเราไปก็คือทำอะไร ทำอะไรล่ะก็คือปลูกผักนั่นเองนะคะปลูกผักแปลว่ามีชนิดเดียวไหมก็ไม่ใช่ไหมคะปลูกผักหลายชนิดนะคะแต่ว่าบอกไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ว่าไม่ต้องเอาตัวอย่างมานะคะไม่ต้องเอาแบบพวกอาทิมะระพริกมะเขือแตงกวามะเขือเทศไม่ต้องเอามานะคะคำว่าอาทิเนี่ยมันเป็น พลความหรือว่าแค่แบบส่วนประกอบเฉยๆนะคะไม่ใช่ใจความสำคัญนะคะ ทำอะไรปลูกผักหลายชนิดแล้วก็มีอะไรอีกขายได้ราคาใช่ไหมคะขายได้ราคา อ่าที่ไหน ที่ไหน เขาบอกว่าเขาทำที่ไหนคะ ก็คือ ในที่ดินที่เขาเช่ามาใช่ไหมคะ ในที่ดินที่เขาเช่ามา แต่ว่าก็ไม่ต้องระบุจำนวนนะคะ อะไรที่มันสิ้นเปลืองเนี่ย เป็นการใช้คำที่สิ้นเปลืองไม่ต้องเอามานะคะ ไม่ต้องระบุว่า ยี่สิบสี่ ไร่นะคะ บอกแค่ ในที่ดินก็พอแล้ว อ่ะ ทำไมสระไอเป็นอย่างนี้ ใน ที่ดิน พอได้ที่ไหนนะคะ เราก็มาทำที่เมื่อไหร่ เรามาหาว่าเมื่อไหร่ล่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นตอนไหน ก็คือเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเป็นแบบประมาณว่า เมื่อไหร่หมายความว่าไม่ใช่แค่เวลาที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าหมายถึงแบบ เรื่องราวนะคะ เกิดเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะคะ เกิดความภาคภูมิใจเมื่อไหร่อย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเมื่อไหร่ของเขานะคะ คือแบบเมื่อลูกเรียนจบนั่นเองนะคะ แล้วก็มีงานทำเนี่ยเขาก็เลยเกิดความภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยขายผักส่งลูกเรียนนั่นเองนะคะ ต่อไปคำว่าอย่างไรนะคะ หัวข้ออย่างไรของเรา อย่างไรก็คืออะไรคะ อย่างไรก็คือแบบเขาใช้ระบบน้ำหยดใช่ไหมคะ ในการปลูกผัก อ่า หนึ่งเลย เขาใช้ระบบน้ำหยด แล้วมีอะไรอีกคะที่เขาใช้ ก็มีนี่ใช่ไหมคะ ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเขียน ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน แล้วมีอะไรอีกคะ ก็ ผลิตน้ำหมักชีวภาพใช้เองใช่ไหมคะ จากตรงนี้ใช่ไหม นี่ผลิตน้ำหมักชีวภาพนะคะ ใช้เอง ทีนี้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ คำที่สำคัญนะคะ หรือว่าแบบว่า ใจความสำคัญที่เราได้ลอง หามาแล้วนะคะ พวกนี้นะคะ เราก็นำไปเขียนนะคะ เขียนอะไร เขียนสรุปออกมานะคะ เขียนสรุปใจความสำคัญโดยใช้ คำเชื่อมนะคะ ต้องใช้คำเชื่อมด้วย เพราะว่าจะได้มีใจความที่สมบูรณ์ แล้วก็มีคำที่สละสลวยนั่นเองนะคะ นี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างคำไอตัวอย่างในเรื่องนะคะ ที่พี่ไปลองเขียนมาให้น้องๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลองอ่านกันดูนะคะ ตัวอย่างของพี่นะคะ พี่ก็บอกว่าเกษตรกรคนหนึ่งได้เช่าที่ดินเพื่อปลูกผัก เขาปลูกผักหลายชนิด ในการปลูกผักนั้นเขาใช้ระบบน้ำหยดและใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการผลิตปุ๋ยหมักชีวภาพ เขาและภรรยาทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เขาภาคภูมิใจมากที่ผลผลิตของเขาสามารถสร้างรายได้ จนมีโอกาสส่งลูกๆของเขาได้เรียนได้เรียนสูงๆและมีอาชีพที่มั่นคงนั่นเองนะคะ ที่ใช้คำว่าเรียนสูงๆเนี่ยเพราะว่าหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าปริญญาตรีนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันไม่ใช่ใจความสำคัญนะคะ มันเป็นแค่พลความหรือว่าใจความที่แบบว่า ยังไม่สำคัญพอนะคะ ไม่ใช่ใจความหลักนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างของพี่นะคะ จบแล้วนะคะสองข้อที่เรา ติวกันมานะคะ อ่าต่อไปนะคะจะเป็นการติวเรื่องอะไรนั้นนะคะ ก็ฝากน้องๆนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้นะคะเราก็พอแค่นี้กันก่อนนะคะ ถ้าอยากติดตาม อี พี ต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe ช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียให้พี่ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย